กับสวัสดีพี่ๆนะครับ ช่องยุทธบารมีพระเครื่องนะครับ ทุกท่านนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมยุทธบารมีนะครับ มีวัตถุมงคลนะครับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะครับ ทั้งทันตัวแล้วก็ย้อนยุคมาแบ่งปันนะครับ พี่ๆนะวันนี้ตอนแรกว่าจะลงคลิปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวย ตั้งหลายวันแล้วครับ แต่ยังไม่มีเวลานะครับ วันนี้ พระชุดนี้ครับที่ผมได้มานะครับ พี่ๆต้องแจ้ง FC ก่อนนะครับ ว่ามีทั้ง ที่พี่ๆใจดีเขาปิดไปแล้วก็มีนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับมาลงคลิปไว้นะครับ พี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเป็นชุดคุณภาพนะครับ แท้ทัน นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ชุตินทโลแห่งวัดโคสิตารามนะครับ หลวงพ่อกวยท่านนะครับ ต้องเล่านิดนึงนะครับ หลวงพ่อกวยท่านนะครับ เป็น ศิษยานุศิษย์นะครับ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ แล้วก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อปั้นวัดค้างคาวนะครับ เป็นศิษย์สายตรงนะครับ พี่ๆนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ได้ขึ้นชื่อว่านะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของพระศิวลีนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของพระศิวลีนะครับ ตั้งแต่สมัย ที่ ย้อนไป นะครับ ตั้งแต่พระศิวลีกำเนิดนะครับ พระศิวลีนะครับ เทพเจ้านะครับ เป็นพระอรหันต์นะครับ ผู้ทรงปัญญาแห่งโชคลาภขนาดพระพุทธองค์นะครับ ยัง ยกย่องว่าถ้าจะไปขอเรื่องโชคลาภนะครับ ให้ไปขอกับพระศิวลีนะครับนะโชคลาภเมตตาค้าขายเป็นที่หนึ่งในด้านโชคลาภนะครับ แต่เขาว่ากันว่านะครับ หลวงพ่อกวยท่านเป็นลูกศิษย์พระศิวลีมาก่อนนะครับ ถึงต้องบอกพี่ๆ FC ทุกท่านว่านะครับ หลวงพ่อกวย ในยุค สมัยที่ปลุกเสกพระศิวลีที่สร้างพระศิวลีเนื้อดินเนื้อผงใบลานนี่ต้องบอกว่าหลวงพ่อกวยท่านเป็นหนึ่งเป็นเอกอุในเรื่องปลุกเสกพระศิวลีอยู่แล้วนะครับพี่ๆนะครับ วันนี้ผมมีมาแบ่งปันอยู่หลายรายการนะครับพี่ๆทั้งของหายาก ด้วยนะครับ ราคาสอบถามผมหลังไมค์นะครับ แอดไลน์กันมาก่อนนะครับ นี่ครับ นะครับ FC ใหม่ที่ต้องการเช่าวัตถุมงคลจากช่องยุทธบารมีพระเครื่อง168 แอดไลน์ไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ พี่สอบถามราคาหลังไมค์นะครับ พี่ๆพระชุดนี้ผมได้ ราคา รวมมานะครับ เหมา ผมเปิดเป็นองค์ ราคาแบ่งปันต่อรองได้นิดหน่อยครับพี่นะครับ มาดูความสวยมาดูความเก่ามาดูความแท้ของ พระของหลวงพ่อกวยกันนะครับ พี่ๆนะ รายการแรกครับนะเริ่มเลยนะครับพี่ องค์นี้เป็นปี 2500 นะครับ เนื้อติดโซนผงน้ำมันนะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะครับ อันนี้เป็นนะครับสมเด็จพระประธานนะครับ ปกฐานพระอาทิตย์นะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ วัดโคสิตารามครับพี่ๆนะ พระของหลวงพ่อกวยเนี่ยครับ หลักๆในการดูนะครับพี่ๆต้องดูความเก่าของพระนะครับดูเนื้อ นี่ครับพี่ๆเนื้อความเก่าปี 2500 นะครับดูนะครับดูนะครับ นี่ครับสมเด็จปกโพ9ใบไม่น่าจะ9ใบแล้วครับนะไม่ได้นับด้วยนะครับ น่าจะเกินนะครับสมเด็จปกโพนะครับฐานผ้าทิพย์พุทธคุณครับร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ร่มเย็นเป็นสุข นะครับเมตตาค้าขายนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งครอบจักรวาลเลยนะครับนะหลวงพ่อกวยท่านลงไว้ความเก่านะครับของพระ นะครับมีแตกมีลานบ้างเป็นเรื่องปกติยิ่งถ้ามีความลานแบบนี้นะครับยิ่งถึงยุคเลยนะครับพี่ๆดูง่ายๆเลยนะครับพระ แท้นะครับนะ นี่ครับมีการลานแบบนี้นะครับเป็นพระปี 2500 ครับพี่นะความเก่าความลานต้องมีนะครับ นี่ครับดูนะพี่ ใครชอบนะครับติดต่อมาหาผมได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้อีกทีนะครับพี่ๆนะดูปกโพร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ผมเปิดแบ่งปันราคาไม่แพงครับพี่ๆนะเนื้อหามวลสารนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับความเก่านะครับพี่ๆนี่นะครับดูความเก่านะครับ ดู จุด ดูมวลสารนะครับที่หลวงพ่อท่านนะครับเสกไว้นะครับ นี่นะครับ ปกโพฐานผ้าทิพย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลปี 2500 ครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ ID Line แล้วก็ ขึ้นเบอร์โทรไว้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับพี่ๆนะสำหรับช่องยุทธบารมี พระเครื่องครับสำหรับพี่ๆ FC ทุกท่านที่ต้องการเก็บพระเครื่องของหลวงพ่อกวยทันตัวนะครับนะ ก็สอบถามแอดไลน์เข้ามาได้ครับพี่รายการต่อไปครับนะ องค์นี้นะครับเป็นนะครับสมเด็จแสนภูมินะครับหลวงพ่อกวยออกวัดชิโนรสนะครับ ฐานบัวนะครับพี่ๆต้องบอกเลยนะครับว่าดูง่ายที่สุดนะครับเท่าที่ผมดูพระเครื่องมานะครับดูนะคาบตังอิ้วขึ้นนะครับนะ นี่ครับวัดชิโนรสนะปี 2500 กว่าๆครับ251นี่นะครับดูคาบตังอิ้วนะครับ นี่ความผุดเก่านะครับและดู พระคมชัดนะครับนี่ฐานบัวนะครับนี่ครับนะนี่ดูนะครับ สวยงามมากครับพี่ๆหลวงพ่อกวยปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับออกวัดชิโนรสนะครับ นี่ครับสมเด็จแสนภูมินะครับพระแท้ดูง่ายผงน้ำมันครับไขเดิมเลยนะครับดูคราบตังอิ้วนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็นะครับติดต่อมานะครับพี่ๆนะครับ หาซื้อเช่าวัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อ นะครับต้องบอกว่าหายากนะครับ แต่ของเก๊หาง่ายนะครับพระหลวงพ่อกวยต้องดูเนื้อให้มันถึงยุคนะครับพี่ๆนะ พระหลวงพ่อกวยจัดสร้างปี 2500 นะครับ24 กว่าถึง25 กว่านะครับพี่เนื้อต้องได้นะครับความเก่าของดินต้องได้นะครับพี่ๆนะครับที่เกลื่อนสนามมีเยอะแยะครับพี่ๆหาซื้อง่ายครับ100-200มีนะครับ แต่พระแท้หายากครับผมบอกพี่ๆ FC ไว้เลยนะครับ นะรายการต่อไปครับ นี่ครับเป็น ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จนะครับหลังพระศิวลี เอวเล็กมีกำไลนะครับพี่ๆนะออกวัดราชนัดดานะครับปี 2500 นะครับ15นะครับนะครับสมเด็จเอวเล็กมีกำไลนะครับสมเด็จ ของวัดราชนัดดานะครับหลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกนะครับจะมี2พิมพ์นะครับ มีสมเด็จเอวเล็กมีกำไลนะครับเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับแล้วก็มีสมเด็จเอวใหญ่นะครับแต่จะไม่มีกำไลซึ่งที่เขาเล่นหากันจะเป็นเอวเล็กมีกำไลนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆดูความเก่าพี่เห็นกำไลไหมครับตรงข้อมือนะนี่นะ ตรงคาบไขนะครับนะจะมีกำไลข้อมืออยู่องค์นี้ นิยมนะครับดูความคมชัดของ นะครับองค์พระนะครับพี่ๆนะดู นะครับ ดูมวลสารนะครับดูเนื้อมวลสารนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ดูเนื้อมวลสารนี่เก่าถึงยุคนะครับ เอวเล็กมีกำไลดูการลานดูการแตกนะครับดูเส้นต่างๆนี่ดูคราบมวลสารนี่ชัดเจนมากนะครับพี่ๆ นับเอวเล็กมีกำไลผมบอกว่าเป็นพระยอดนิยมแล้ว เก๊เยอะมากนะครับ สร้างปี 2515 นะครับพระ50 กว่าปีนะครับนะ ต้องดูนะครับถ้าองค์ที่ดมแล้วมีกลิ่นนี่นะครับ ต้องบอกว่าเสี่ยงนะครับพระสร้าง50 กว่าปีนะครับต้องไม่มีกลิ่น นะครับต้องไม่มีกลิ่นของพระนะครับไม่มีกลิ่นอะไรก็แล้วแต่กลิ่นหอมหรือกลิ่นอะไรนะส่วนมากพระเก๊เขาจะแต่งกลิ่นมานะครับทำจะมีกลิ่น นี่ครับศิวลี เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับสมเด็จนะครับเอวเล็กมีกำไลหลังพระศิวลีหลวงพ่อกวยยุตินทโลวัดโคสิตารามปลุกเสกที่วัดราชนัดดานะครับหลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสกนะครับ แล้วก็เกจิ108อีกมากมายครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับสวยตามนี้เลยนะครับ พี่ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ <coughs> รายการต่อไปครับพี่ๆนะ เป็นพระศิวลีนะครับ นะปี13หลวงพ่อกวยเนื้อผงใบลานพิมพ์มีย่ามนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับนะด้านหลังจะเป็นรอยนิ้วมือของหลวงพ่อนะครับนี่พระศิวลีนะครับ อันดับแรกถ้าเจอนะครับดูก่อนเลยหลังอุ้มๆแล้วก็หลัง ต้องมีรอยนิ้วมือของหลวงพ่อนะครับดูความเก่าของเนื้อพระนะครับปี 2513 นะครับพี่ๆดูนะครับ นี่ครับพิมพ์มีย่ามอันนี้องค์นี้เป็นพิมพ์มีย่ามนะครับ ไม้เท้านะครับนี่ จมูกนะครับนะ พี่ๆอันนี้มวลสารนะพี่ๆอันนี้เป็นมวลสารนะครับนี่ไม่ได้พระลาน นะครับเก่าถึงยุคนะครับศิวลีเนื้อผงใบลานปี 2513 หลวงพ่อกวยชุตินทโลปลุกเสกนะครับแท้ทันหลวงพ่อนะครับพี่ๆนะครับราคาเล่นหาเช่าหากันอยู่หลักพัน กว่าๆนะครับเนื้อดินอาจจะไม่ถึงนะครับเนื้อดิน ดินเผา 700-800 นะครับพี่ๆแต่ถ้าเนื้อผงใบลานแบบนี้นะครับพันกว่าบวกนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใด นะครับช่อง FC ยุทธบารมีนะครับสนใจนะครับทักมาหลังไมค์ได้ผมเปิดไม่ข้ามพันเอาง่ายๆนะครับต่อรองราคากันแล้วกันนะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไป เป็นนะครับ ขุนแผนวัดจีนหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับปี 2500 นะครับ18นะครับนะหลวงปู่ดูร่วมปลุกเสกหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงพ่อพิงวัด นะครับโบสถ์กงนันธนูนะครับพี่ๆนะดูเนื้อดินนะครับดูเนื้อดิน รุ่นนี้ดู เก๊แท้ดูง่ายๆครับดูความเก่าครับพี่ๆขุนแผนไข่ผาซีกวัดรัตนชัยวัดจีนนะครับที่จังหวัดอยุธยานะครับ พี่ดูต้องดูนี่ครับนี่ดูดีการกดมือ การปั๊มลึกแบบนี้นะครับ นี่ครับวัดรัตนชัยนะครับวัดจีน นี่นะครับ ดูง่ายครับพี่ๆนะครับองค์นี้ดูง่ายนะครับขุนแผนไข่ผาซีกหลวงพ่อกวยวัดจีนนะครับวัดรัตนชัย นะครับ นี่ครับดูความคมชัดของหลัง มีลายนิ้วมือด้วยนะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไป องค์นี้ครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับต้องบอกว่าสวยมากนะครับพี่ๆไขขึ้นดูง่ายเลยนะ เป็นสมเด็จอกใหญ่นะครับเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะครับปี 2515 ซึ่งหลวงพ่อกวยนะครับท่าน เอาสมเด็จวัดราชนัดดาที่ท่านไปปลุกเสกนะครับ นะครับมาล้อพิมพ์ แล้วก็จัดขึ้นทำเป็นวัดท่านแต่เป็นอกใหญ่นะครับพี่ๆนะ หลังพระศิวลีนะครับเป็นหัวใจพระศิวลีณชาลีติเมตตาค้าขายเจรจาโชคลาภมาหมด นะครับความเนื้อหาความเก่าครับพี่ๆดูนะครับนี่ครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ดูไข่ครับพี่ๆดูไข่ ต้องบอกว่าเนื้อผงน้ำมันนะครับสีจะต้องออกโซนเป็นเทียนแบบนี้นะครับพี่แท้ดูง่ายนะพี่ๆนะถ้าออกเป็นโซนอื่นดูยากนะครับนี่ดูความเก่านะครับ นี่ออกเป็นสีเทียนเลยนะครับเนื้อนะครับแล้วก็จะมีคราบไข่ขึ้นนะครับนะ นี่ครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกด้านหลังเป็นพระศิวลี นะครับหลวงณชาลิตินี่นะครับ นี่ครับ นะครับพี่ๆนี่ล้อพิมพ์นะครับปี 2515 หลวงพ่อกวยปลุกเสกแท้ทันท่านนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนะ รายการต่อไปของวันนี้นะครับก็จะเป็นพระสังฆจายนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับปลุกเสกนะครับนี่ดูนะความเก่านะพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์พ่อกวยอย่างเดียวนะครับพี่ๆดูง่ายเลย นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ เอาถอยไปหน่อยนะครับบางทีส่องไม่เห็นนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อตะกั่วครับนี่ดูง่ายครับหนักด้วยนะครับ นี่ครับหน้า กวยนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับนี่ดูง่ายเลยพี่ๆ พระสังกัจจายนะครับน่าจะปี 2521 นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับจัดสร้างนะครับปลุกเสกนะครับพระสังกัจจายมีองค์เดียวครับพี่ๆนะท่านใดสนใจติดต่อมา รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไป เป็นนะองค์นี้นะครับ องค์นี้ขอโชว์หน่อยนะครับนะมีพี่ๆแบ่งไปองค์นึงแล้วนะครับผมตอนแรกผมได้มา2องค์แหละผมกะจะเก็บไว้องค์นึงนะครับแต่วันนี้ขอ โชว์พี่ๆ FC หน่อยแล้วกันนะครับ องค์นี้เป็นสุดยอดวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าออกปี 2534 แต่นิยมมากเพราะ นำเอาเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับที่ราคาหลักแสน มาเป็นบล็อกทำพิมพ์รุ่นนี้นะครับปี 34 เขาเรียกว่า เหรียญ นะครับย้อนยุคนะครับรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับใช้บล็อกของ รุ่นหนึ่งของหลวงพ่อกวยนะครับหลักแสนนะครับปี 34 นะครับปี 34 นะครับนี่ปี 34 ดูยังไงครับพี่ๆตรงนี้เลยนะครับ ด้านหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับพี่ๆนี่34 จะดูคมๆตรงนี้นะ แล้วก็นี่นะครับพี่ๆใต้ฐานนะ เห็นขีดไหมครับ นี่นะครับ อันนี้สภาพใช้หน่อยนะครับรุ่นนี้ นะครับพระแท้ดูง่ายนะครับ นี่นะครับดูนะครับ นี่แววตาของหลวงพ่อดูขีดนะครับตรงนี้นี่ดูเส้นตรงหัวไหล่นะครับดูเส้นใต้ฐานนะครับ ดูติ่งเนื้อครับนี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้าดูยันนะครับ ดูที่หูเหรียญแล้วก็ดูยันนะครับ นี่เก่าเดิมนะพี่ๆเป็นเหรียญรุ่น3นะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ แสงโทษทีนะพี่แสงมันจะอันนี้หน่อยนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ ยันเด้งๆแบบนี้ครับพี่ๆท่านใดสนใจ จะแบ่งให้นะครับมีองค์เดียวตอนแรกมี2องค์แบ่งให้พี่ผู้ใหญ่นะครับพี่ขาประจำนะครับพี่เขาปิดพระผมบ่อยๆนะครับ นะครับพี่เขาเอาไปองค์นึงผมตอนแรกเก็บไว้องค์นึงนะครับเอาองค์สวยให้พี่แกนะครับองค์นี้ผมว่าจะเก็บไว้ใช้นะครับแต่ วันนี้ก็มาแบ่ง FC แล้วกันนะครับพี่ๆนะพี่ๆท่านใดชอบ นะครับก็ติดต่อมานะครับ หายากครับปี34พิธีปลุกเสกใหญ่หลวงพ่อภาวัดโคกดอกไม้หลวงพ่อ เปิ่นวัดบางพระนะครับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโก นะครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอเยอะแยะมากมายครับพี่ๆนะมีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์นะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับพี่ๆอันนี้นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์เกศยาวหลวงพ่อกวยนะครับสวยมากครับพี่ๆนะ สมเด็จเกศยาวหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามออกปี 2500 นะครับเป็นเนื้อทรายเสกนะครับลงรักลงทองสวยงามมากครับพี่ๆพิมพ์เกศยาว รุ่นนี้จะสร้าง2พิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก นะครับดูเนื้อหามวลสารนะพี่ๆนี่ครับ พระปี 2500 นะครับดูนะครับ นี่นะครับพระปี 2500 นะครับ หลวงพ่อกวยปลุกเสกครับด้านหลังจะเป็นลายนิ้วมือของหลวงพ่อกดพิมพ์นะครับ พระรุ่นนี้ใช้มือกดพิมพ์นะครับไม่ได้ใช้บล็อกนะครับ พระจะเป็นทรงแบบนี้อยู่แล้วนะอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับเพราะหลวงพ่อท่านใช้มือนะครับนี่ดูฐานจะยุ่ยๆอย่างนี้นะครับแท้ดูง่ายนะครับด้านหลังจะมีลายนิ้วมือของหลวงพ่อติดอยู่นะครับ นี่มวลสารนะครับ เนื้อผงทรายเสกนะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาแล้วกันแบ่งราคาพิเศษนะครับ นะมีองค์เดียว นะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับองค์นี้เป็นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับในสายหลวงพ่อกวยเลยนะครับองค์นี้เป็นพระสันนะครับเนื้อดินปี 2500 เป็นพิมพ์ฐานขีดสังคติ1ขีดบล็อกนิยมนะครับพี่ๆนะครับเป็นเนื้อออกทูโทนนะครับพี่ๆนะครับพระสันสร้างปี 2500 ครับพี่ๆนะดูนะครับ มันติดเลี่ยมนะพี่ๆติดเลี่ยมนะ นี่ครับฐานขีดนะครับพี่ๆเนื้อดินเผาออกทูโทนแบบนี้ดูง่ายอยู่แล้วครับพี่ นะครับดูง่ายอยู่แล้วนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ มันจะสะท้อนแสงนะพี่จะส่องยากนิดนึงครับ เนี่ยดูเนื้อหาเนื้อดินนะครับ พระสันหลวงพ่อกวยนะครับต้องบอกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่นะ นี่ครับมวลสารมีตรงนี้ ที่หนึ่งครับนี่ นี่ครับใต้เป็นมวลสารนะพี่ๆเห็นไหม นี่ออกผิวออกทูโทนแบบนี้เป็นการเผานะครับ ปี 2500 นะครับเป็นการเผานะครับเผาไฟอาจจะแก่ไปนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นรอยดำแบบนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระที่ไม่ทันหลวงพ่อแต่มีประสบการณ์นะครับ นะเป็นสมเด็จปกโพนะครับพี่ๆเนื้อผงน้ำมัน ปกโพอนุสรณ์108 ปีออกปี 2556 นะครับการปลุกเสกใหญ่นะครับที่วัดโคสิตารามนะครับ ปกโพ9ใบนะครับรุ่นแรกของหลวงพ่อท่านก็หลายหลายแสน นะครับองค์นี้ล้อพิมพ์และใช้มวลสารของหลวงพ่อท่านมวลสารรุ่นแรกนะครับหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับพี่ๆนี่ ปั๊มตาอนุสรณ์108 ปีนะครับชัดเจนนะครับประกันแท้แน่นอนนะพี่ๆนะปกโพ9ใบร่มเย็นเป็นสุขนะครับเกจิปลุกเสกมากมายครับพี่ๆประกันแท้ตลอดชีพนะครับ นี่ครับ เกจิปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อพา นะครับหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเพิ่ม นะครับ วัดบ้านแพนหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อเพิ่มวัด ป้อมแก้วนะครับต้องโทษทีนะครับบางทีไล่ผิดอ่ะนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับพี่เปิดแบ่งปันพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆองค์นี้เป็นรูปถ่ายนะครับปี61นะครับหลวงพ่อกวยหลังสายสิญจน์นะครับนั่งกระดาน3แผ่นครับพี่ๆรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยนะครับมีประสบการณ์ทุกรุ่นนะครับนะ ผม จะบอกว่าผมมีประสบการณ์กับรุ่นนี้ซึ่งผมไม่ได้ปล่อยนะ รุ่นนี้นะครับยันคู่ปี63นะครับ ผมมีประสบการณ์กับตัวเองนะครับนะ ผมต้องบอกว่าผมมีประสบการณ์กับตัวเองรุ่นนี้ผมแพ็คซีลเก็บไว้เลยนะครับรุ่นนี้ประสบอุบัติเหตุนะครับ เอาเป็นว่าผมมีประสบการณ์แล้วกันนะพี่ๆนะเดี๋ยวจะโฆษณาเกินไปนะครับผมเก็บนะครับแต่ผมมีแบ่งปันรุ่นนี้ปี61ครับรูปถ่ายหลวงพ่อนะครับ เข้มขลังย้อนยุคทุกรุ่นนะครับหลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตไว้แล้วนะครับ จะอัดซ้ำกี่ร้อยครั้งก็ยังเข้มขลังอยู่ นะครับนะพี่ท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับ รายการต่อไปครับนี่ครับ เป็นสมเด็จนะครับสมอ9รุ่น1นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับสมเด็จใบสมอนะครับ9รุ่น1ครับหลวงพ่อกวยนะครับท่านเคยไปจำพรรษาอยู่ ที่วัดหนองตาแก้วนะครับวัดหนองตาแก้วและท่านได้ปลูกต้นสมอไว้1ต้นท่านได้ลงอาคมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต้นสมอต้นนั้นใบสมอมาทำมวลสารกับพระมวลสารพระรุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งของวัดหนองตาแก้วนะครับมีประสบการณ์นะครับ ต้องบอกว่า ต้นสมอนะครับยังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า มี ชาวบ้านนะครับลองเอา ไก่นะครับไปนอนบนต้นสมอที่หลวง พ่อกวยท่าน ปลุกเสกไว้ลงอาคมไว้ครับไม่มีไก่ไม่มีสัตว์ใดกล้าขึ้นไปนอนบนนั้นครับ นะต้องบอกว่าหลวงพ่อท่านเข้มขลังมากครับ ซึ่งทางวัดหนองตาแก้วนะครับก็ ทำเป็นที่ระลึกปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับใช้มาทำมวลสาร ในการทำสมเด็จเป็นรุ่นหนึ่งของวัดหนองตาแก้วนะครับต้องบอกว่ามีประสบการณ์นะพี่ๆรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับเล่นเป็นพันนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นหนึ่งนะครับมีรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนะครับรุ่นนี้ผมได้มาเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จสมอเก้าครับพี่ๆดูความสวยนะฮะนี่ ใบสมอ9ใบนะครับร่มเย็นเป็นสุขครับเมตตาค้าขายเด่นเป็นที่หนึ่งนะครับถูกหวยกันเป็นว่าเล่นนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อกวยนี่นะครับ นี่ครับ สมเด็จสมอเก้านี่เห็นไหมพี่ๆรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่ง นี่ครับปี57นะครับรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับตรงนี้จะมีเลขหนึ่งนะปี2557วัดหนองตาแก้วครับหลวงพ่อกวยด้านหลังเป็นพระแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อกวยด้านหน้าเป็น สมเด็จพิมพ์สมอครับมี2องค์ครับพี่ๆนะมี2องค์นะครับ พี่พี่ท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับประกันแท้ครับต้องห่วงนะครับพระเอาจากผม ราคาครับคุยกันได้ไม่แพงครับพี่ๆหลักร้อยนะครับสมเด็จสมอเก้าพี่ๆท่านใดสนใจ มี2องค์นะครับใครเร็วใครได้นะครับพี่ๆนะครับรุ่นหนึ่งนะครับพี่ๆไม่ใช่รุ่น2รุ่น2ก็400-500แล้วนะครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับใครชอบเหรียญครับย้อนยุคนะครับปี2562หลวงพ่อกวยนะครับเนื้อตะกั่วหายากนะครับ ในกลุ่มเล่นเป็นพันเหมือนกันนะครับพี่ๆเนื้อตะกั่วนะครับมีสองหลังครับพี่ๆนะ เป็นเหรียญโล่ยอดนิยมของหลวงปู่นะครับเป็นหลังหนุมานและหลังยันนะครับ นี่ หลังยันนะครับนี่ หลังหนุมานนะครับพี่ๆนะ นี่ครับหลวงหน้าเป็นยันกันปืนครับนี่หลวงปู่นั่งเต็มองค์แล้วก็ขนาบด้วยยันกันปืนนะครับพี่ๆเราจะขยายให้ดูนะครับ นี่ครับสวยครับเนื้อตะกั่วหายากครับ นี่ปั๊มโค้ดตรงนี้ครับ นี่ปั๊มยันตุ๊กตาตรงนี้นะครับเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อนะครับ เป็นหนุมานเชิญธงนะครับพี่ๆด้านหน้าเป็นยันกันปืน อันนี้เป็น หลังยันไตรสรณคมนะครับนี่ นี่ครับเมตตาบารมีปี62ครับนะใครชอบนะครับแบ่งปันอันนี้ เอาเหรียญละ300พี่บอกราคาได้ไม่มีปัญหา300รวมส่งครับ ใครเอาคู่เอาคู่500ครับ นะแบ่งปัน ถ้าใครเอาคู่เอาคู่500ครับนะถ้าแยกเหรียญละ300นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับพี่ๆนะ วันนี้ครบถ้วนนะครับวันนี้แบ่งปัน มาแบ่งปันพี่ๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับนะ ก็ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับนี่ 0871361722 ครับแอดไลน์มาเร็วหรือโทรมาก็ได้ครับพี่ๆนะครับสนใจโทรมานะครับรีบๆโทรมาหน่อยนะครับพี่บางทีพระปิดหมดแล้วนะครับ ต้องขออภัยนะครับใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับพี่วันนี้ผมยุทธบารมีกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับต้องกราบขอบคุณพี่ๆที่สนับสนุนผมเรื่อยมานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับมีพระดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยแน่นอนครับสวัสดีครับ